อ้าวสวัสดีมากนะครับผมก็วันนี้นะฮะเนลกลับมาอีกแล้วนะครับที่ AIC Clinic นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยคุณหมอเขาจะนัดกลับมาทำ Air Dissection อีกหนึ่งรอบนะครับถามว่าทำทำไมนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหน้าเนลก็ดีขึ้นมากๆแล้วนะครับจากคราวที่แล้วที่ทำ DNA Booster ไปนะครับทำให้หน้าเนลเนี่ยกลับมาใสนะครับแต่ว่ามันยังมีพังผืดบางส่วนเห็นคุณหมอว่าอย่างนี้นะครับเดี๋ยวคุณหมอเขาจะ consult อีกหนึ่งรอบก่อนที่เราจะทำนะครับแล้วคุณหมอเขาจะดูว่าหน้าเนลควรทำอะไรต่อนะครับ หมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเนลครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ ครั้งที่แล้วเราทำ DNA Booster
ครับผม
โอเค ผลเป็นยังไงบ้าง
เอาจริงๆผมชอบมากเลยนะเพราะว่าหลังจากวันแค่วันสองวันน่ะผมรู้สึกว่าหน้าผมอะใสขึ้น
หน้าใสหน้าผิวฟูเนียน
หน้าใสขึ้นหน้าแบบใช่ดูฟูขึ้นมาเลย
ก็คือของเนลเนี่ย ถ้าที่เราทำมาแล้วเนี่ย ก็คือเราเคยทำ Air Dissection ไปก่อน
ใช่ครับ
เลาะพังผืดนะครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็สลับมาทำตัว DNA Booster
ครับผม
คราวเนี้ยเพื่อผลลัพธ์ที่ดีขึ้นอีกอ่ะ มันจะยังเหลือพังผืดบางส่วน
ครับ
เราก็จะใช้ตัว Air เนี่ยแหละ อีกครั้งหนึ่งในการที่จะไปเลาะส่วนที่เหลือ
ครับผม
ซึ่งในนั้นเราก็จะมีการกระตุ้นเซลล์ กระตุ้นให้ผิวมันซ่อมตัวเองได้ดีขึ้น
อ๋อ
นะครับ เราก็ยังมีขั้นตอนเหมือนเดิม ก็คือเราใช้ growth factor ในการกระตุ้น
ครับ
นะครับ อยากให้หมอเน้นตรงไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ผมอ่ะจะมีปัญหาช่วงกรอบเนี่ย
โอเค
ถ้าคุณหมอเห็นก็จะผมว่าคุณหมอเห็นบ่อยแล้ว
ใช่
ใช่ครับออกมา
แต่เนี้ยดีขึ้นเยอะละ
ใช่ดีขึ้นเยอะผมก็เลยแบบว่า
จำได้ตอนแรกเห็นชัดเลย อันนี้ก็คือดีขึ้น
ใช่
แต่เราก็คือทำให้ดีขึ้นไปอีก เนียนขึ้นไปอีกนะครับ
ใช่ครับ ใสขึ้นมาเลยเหมือนคุณหมอ
ผล <laughs> ครับ ผลข้างเคียงมีไหมหลังจากที่เราทำ
ไม่ไม่ครับก็คือวันสองวันเนวรู้สึกว่าวันแรกอาจจะมีบวมนิดหน่อย
วันหนึ่ง
วันเดียว
เราก็หายเลย
ใช่หายเลยก็ทำงานได้เลย
ก็ ชิลๆไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ครับ
โอเค วันนี้พร้อมไหมครับ
พร้อมครับพร้อม
งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปเตรียมตัวกันได้เลยนะครับ
ได้ ครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
ครับ
อันนี้เราจะนวดน้ำเลี้ยงสเต็มเซลล์นะคะ จะเป็นการสร้างเนื้อเยื่อให้เกิดใหม่นะคะ จะทำให้ผิวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเรียบเนียนขึ้นนะคะ
อืม
สม่ำเสมอกัน แล้วก็
กลายเป็นหน้าเนียน
ทำตัวนี้จะทำให้ผิวขาวขึ้นด้วยนะคะ
โอ้พอดีเลย ช่วงนี้ผมนี่ตากแดดบ่อยมาก สวัสดีครับก็ถัดจากนั้นมาประมาณ3วันนะครับวันที่เนลได้ไปทำรักษาหลุมสิวด้วยวิธีการ Air Dissection ของ AIC Clinic นะครับก็3วันแล้วนะครับบอกเลยว่ารอยบวมนะครับหรือว่ารอยแดงช้ำนะครับ แทบจะไม่มีแล้วนะครับสังเกตได้ บอกเนลกลับไปทำงานได้ปกตินะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณหมอบอกว่าหลังจากทำวิธีการ Air Dissection ไปเนี่ยจะมีอาการบวมวันเดียวนะครับ แค่วันเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องพักหน้านะครับ ตอนนี้แฮปปี้มากนะครับ การที่เป็นคนที่ออกกำลังกายนะครับ มันมีเหงื่อมีการสะสมของแบคทีเรียต่างๆนะครับ ที่ผิวหน้าเนลค่อนข้างเยอะนะครับ เลยเกิดสิวอุดตันนะครับ สิวอุดตันผ่านไปเรื่อยๆเป็นอะไรครับ สิวอักเสบนะครับ สิวอักเสบแล้วเป็นไงครับ มีการกดหรือบีบใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยครับเกิดหลุมสิวขึ้นมาได้นะครับ แล้วเนลก็กังวลมาตลอดนะครับกับหลุมสิวนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 นะครับ ที่เนลได้ไปทำวิธีการ Air Dissection นะครับ ก็บอกเลยว่านะครับหลุมสิวเนี่ยหายไปชัดเจนมากๆนะครับ ยังไงนะครับ อยากรักษาหลุมสิวนะครับ พูดถึง Air Dissection ของ AIC Clinic นะครับ ก็เดี๋ยวจะฝากเพจของ AIC Clinic ไว้นะครับ ไปปรึกษาคุณหมอก่อนนะครับว่าเราเนี่ยมีปัญหาทางด้านใดบ้างนะครับ บอกเลยว่า AIC Clinic เขาดีจริงนะครับ ยังไงนะครับ ฝากติดตามเพจของ AIC Clinic และก็ Facebook ของเนลด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ